สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามา หัดเล่น กีตาร์เพลง หน้าหนาวปีนี้นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าหน้าหนาวพอดีนะครับ เข้ากับ ฤดูกาลพอดีนะครับ คอร์ดที่ผมจะเล่นในเพลงนี้นะครับ ก็จะมีคอร์ด G ครับ คอร์ด D E minor B minor แล้วก็คอร์ด C นะครับ สำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ มาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับ เริ่มจากคอร์ด G นะครับ คอร์ด G เริ่มที่นิ้วนางนิ้วนางนะครับ จับที่เส้นหนึ่ง ช่องสาม นิ้วกลางจับที่เส้นหกช่องสามแล้วก็นิ้วชี้จับที่เส้นห้าช่องสองครับ อันนี้เป็นคอร์ด G นะครับ หรือว่าจะจับเฉพาะเส้นหนึ่งเส้นเดียวก็ได้นะครับ เส้นหนึ่งช่องสาม ใช้แทนได้เหมือนกันนะครับ แต่พยายามตีให้โดนสี่สายล่างนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่งไปนะครับ จะตีให้โดนหมดก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะตีให้โดนเฉพาะสี่สายล่างมันจะเพราะกว่านะครับ เพราะว่าด้านบนเราไม่ได้จับนะครับ ต่อไปเป็นคอร์ด D นะครับ คอร์ด D เริ่มที่นิ้วนางนะครับ จับที่ เส้นสองช่องสามนะครับ นิ้วกลางจับที่เส้นหนึ่งช่องสอง แล้วก็นิ้วชี้จับที่ เส้นสามช่องสองครับ อันนี้เป็นคอร์ด D นะครับ ต่อไปเป็น E minor นะครับ E minor ใช้นิ้วนางนะครับ จับที่ เส้น สี่ช่องสอง นิ้วกลางจับที่ เส้นห้าช่องสองครับ อันนี้เป็นคอร์ด E minor นะครับ หรือว่าจะใช้ นิ้วชี้จับที่ เส้นห้าช่องสอง แล้วก็นิ้วกลางจับที่ เส้นสี่ช่องสองก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ถ้าจับ แบบ ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนาง เราจะเหลือนิ้วชี้ไว้ ไปต่อคอร์ดอื่นได้นะครับ เวลาเราจะหัดจับคอร์ด E เราก็เพิ่มนิ้วชี้เข้าไป ที่เส้นสาม ช่องหนึ่ง มันก็จะเป็นคอร์ด E แต่ถ้าเราจับแบบนี้แล้วเราไม่เหลือนิ้วไว้จับด้านหน้าเลย ก็ลองดูนะครับแล้วแต่ถนัดนะครับ คอร์ดต่อไปเป็นคอร์ด B minor ครับ B minor เริ่มที่นิ้วชี้นะครับ จับที่ เส้นหนึ่งช่องสอง นิ้วกลางจับที่เส้นสองช่องสาม นิ้วนาง จับที่ เส้น สี่ ช่องสี่นิ้วก้อยจับที่ เส้น สามช่องสี่ อันนี้เป็น B minor นะครับ คอร์ดต่อไปเป็นคอร์ด C นะครับคอร์ด C เริ่มที่นิ้วชี้นะครับจับที่เส้นสอง ช่องหนึ่ง นิ้วกลางจับที่เส้น สี่ ช่องสองนิ้วนางจับที่เส้นห้าช่องสามนะครับ โอเคสำหรับ การจับคอร์ดน่าจะได้นะครับ วิธีการตีคอร์ดนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับเป็นแบบเต็มห้องกับครึ่งห้องนะครับ เต็มห้องก็จะตีเป็น ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ดูอีกทีนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าอันนี้เป็น วิธีตีคอร์ดแบบเต็มห้องนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นนะครับก็ตัดลงขึ้นออกได้นะครับเหลือเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ดูนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลง อ่า แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แนมไปเบิ่งเทิงฟ้า คือว่างเปล่าบ่มีหยัง บ่เป็น คือจัง อ่าแบบ ตีแบบไม่ต้องใส่ลงขึ้นตอนที่จะเปลี่ยนคอร์ดนะครับ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็ตีลงสองครั้งนะครับ แล้วก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเหมือนกันนะครับ ลงลงแล้วก็ ลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยน ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงอ่า อันนี้เป็นแบบวิธีการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับ หรือว่าถ้าว่า ใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นนะครับ ก็ตัดออกนะครับเหลือเฉพาะลงสองครั้งนะครับ ลง ลงแล้วก็เปลี่ยนลง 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 ลงอ่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างนะครับ หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผอากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย ก็จะประมาณนี้นะครับไม่ไม่ได้ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ เรามาเริ่ม หัดกันไปทีละท่อนนะครับ ผมจะเริ่มจากวนคอร์ดก่อนหนึ่งรอบนะครับโดยจะตีคอร์ด G D E minor แล้วกลับมาคอร์ด D นะครับโดยจะตีเต็มห้องหมดเลยนะครับ ที่ผมตีคอร์ดก่อนก็เพื่อจะหาคีย์ในการร้องเพลงนะครับ โดยปกติแล้ว ถ้าเราจะให้เหมือนกับต้นฉบับ ในคอร์ดที่ผมเล่น ในวันนี้นะครับ ก็จะทาบกาโป้มา ที่ช่องสี่นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะไม่ทาบนะครับ เพราะว่า ถ้าทาบกาโป้มาช่องสี่มันจะเป็นคีย์ของผู้หญิงนะครับ ผมก็จะร้อง เสียงจะออกมาสูงไปหน่อยนะครับ ก็เลย ไม่ทาบดีกว่าครับ เสียงมันก็จะออกมา เกือบจะพอดีนะครับ เกือบจะพอดีนะครับ เริ่มวนคอร์ดก่อนนะครับ แนม แล้วก็มาลงคอร์ด G ตรงคำว่าแนม แนมขึ้นเบิงทั้งฟ้า โดย เราจะตีเต็มห้องหมดเลยนะครับในช่วงแรกนะครับ ลงคอร์ด G ตรงคำว่าแนมพอดีนะครับ แนมขึ้นเบิงทั้งฟ้า คือว่างเปล่าคือว่างเปล่าเปล่า B minor นะครับ เปล่าบ่มีหยัง บ่เป็นบ่เป็นเป็น E minor ครับ เป็น คือจัง ตอนที่เฮา ตอนที่เฮา เฮาลงคอร์ด C เฮาอยู่นำกัน เหลียวเบิง เหลียวเบิงเบิงลงคอร์ด G นะครับ เบิงรอบรอบข้าง คือบ่สวยงามคือบ่สวยงาม งาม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  งามลง คอร์ด B minor นะครับ งามคือจังมือนั้น บ่เป็นบ่เป็นเป็นลง E minor นะครับ บ่เป็น คือจังฝัน เมื่อครั้งที่เธอเมื่อครั้งที่เธอเธอลงคอร์ด C เธออยู่ข้างกาย อ่า เต็มห้องหมดเลยนะครับเต็มห้องก็คือลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับหรือว่า จะไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ดูแบบติดๆ แนมขึ้นเบิ่งเทิงฟ้า คือว่างเปล่าบ่มีหยัง บ่เป็นคือจัง ตอนที่เฮาอยู่นำกัน เหลียวเบิ่งรอบรอบข้าง คือบ่สวยงามคือจังมือนั้น บ่เป็นคือจังฝัน เมื่อครั้งที่เธออยู่ข้างกาย จักแม่นเป็นจังใด แล้วก็มาเป็นจังใด เป็นจังใดเรา ลง B minor ตรงคำว่าใดนะครับ จักแม่นเป็นจังใด อยากถามไทยก็บอกกล้าทักไป ก็บอกกล้าตักไปไปลง E minor ไปย่านเป็นประเด็นคนเก่าจังเฮา คนเก่าจังเงา เฮาลงคอร์ด C เฮาคงบ่จำเป็นเธอคงบ่สนใจ เธอคงบ่สนใจลงคอร์ด D คอร์ด D ตรงนี้เราจะตีเป็นสองห้องนะครับก็คือตีคอร์ด D ครบห้องไปลงลงขึ้นขึ้นลงลงไปแล้วแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป เป็นคอร์ด D อีกหนึ่งห้องลงลงขึ้นขึ้นลงลง เธอคงบ่สนใจ หน้าหนาวปีนี้แล้วก็ไปต่อในหน้าหนาวปีนี้นะครับ แต่ ในคอร์ด D ตรงนี้จะเล่นสองรอบ เป็นคอร์ด D สองห้องเฉพาะ รอบแรกนะครับพอรอบหลัง ตอนที่ซ้ำแล้วนะครับจะเล่นแค่รอบเดียวนะครับเป็นคอร์ด D ห้องเดียว เราจะตีคอร์ด D สองห้องเฉพาะรอบแรก เข้าใจนะครับ ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ดูตัวอย่างแบบติดๆจักมันเป็นจังได้ อยากถามไทยก็บอกกล้าทักไปย่านเป็นประเด็นคนเก่าช่างเฮาคงบ่จำเป็นเธอคงบ่สนใจ หน้าหนาวปีนี้ครับแล้วมาหน้าหนาวปีนี้หน้าหนาวปีนี้ลงคอร์ด G นะครับตรงคำว่านี้ ในท่อนหน้าหนาวปีนี้ เราจะมาตีเป็นครึ่งห้องนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นครึ่งห้องนะครับเดี๋ยวตรงไหนกลับไปเล่นเต็มห้องผมจะบอกจะบอกนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็น ครึ่งห้องนะครับ หน้าหนาวปีนี้นี้ลงคอร์ด G นี้เธอบ่อยู่ บ่อยู่อยู่ B minor อยู่ลง B minor อยู่บ่ฮู้สิกอดกอด E minor กอดไผอากาศหนาวอากาศหนาวหนาวลง D หนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตายคน ลงคอร์ด C คอร์ด C เต็มห้องนะครับ คนตาย แต่อาการใจแต่อาการใจใจลงคอร์ด D นะครับ D ก็เต็มห้องเหมือนกัน ใจของเฮาน่าเป็นห่วงกองไฟที่เคยพิง กองไฟที่เคยผิงผิงลงคอร์ด G นะครับ เดี๋ยว ดูไปทีละท่อนดีกว่าในในท่อนนี้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะเปลี่ยนคอร์ดบ่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวดูไป ทีละนิดนะครับ ดูแบบติดๆก่อนนะครับ หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผอากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วงกองไฟที่เคยพิง กองไฟที่เคยพิงพิงลงคอร์ด G นะครับ ครึ่งห้องนะครับ กลับมาเล่นครึ่งห้องนะครับ พิงเข้าจีท่าไข่ ข้าวจีทาไข่ไข่ลง B minor ไข่ที่เธอเคยทวง ทวงลง E minor ทวงผ้าห่มผืนเก่าผ้าห่มผืนเก่าเก่าลงคอร์ด D เก่าที่เธอนั้นห่วง ห่วงลงคอร์ด C คอร์ด C ตีเต็มห้องนะครับ ห่วง กลับมาห่มกลับมาห่มห่มลงคอร์ด D ห่มคอร์ด D ก็เต็มห้องเหมือนกันนะครับกลับมาห่มมันใหม่แล้วกอดไว้คือกอดใจ ได้บ่ ลงคอร์ด G ตรงคำว่าได้นะครับ จะก่อนมานิดๆนะครับ กอดใจ ได้บ่ คอร์ด G ก็เต็มห้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปต่อด้วยคอร์ด D เต็มห้องเหมือนกัน ต่อด้วย E minor เต็มห้อง แล้วก็ต่อด้วย D เต็มห้อง แล้วเราก็จะกลับไปซ้ำ จักมันเป็นจังได้ ได้นะครับ เดี๋ยวดูติดๆในรอบนี้นะครับ กองไฟที่เคยผิง กองไฟที่เคยพิงเขาจีท่าไข่ที่เธอเคยทวงผ้าห่มผืนเก่าที่เธอนั้นห่วง กลับมาห่มมันใหม่แล้วกอดไว้ คือกอดใจ ได้บ่ จักแม่นเป็นจังได้ อยากถามไทยก็บอกกล้าทักไปย้านเป็นประเด็น อ่าก็จะกลับไปซ้ำตรงนั้นนะครับ คนเก่าจังเอาคงบ่จำเป็นเธอคงบ่สนใจพอเรามาลงเธอคงบ่สนใจเราก็ตีคอร์ดดีห้องเดียวนะครับในในท่อนนี้นะครับเธอคงบ่สนใจ หน้าหนาวปีนี้แล้วก็ไปต่อหน้าหนาวปีนี้เลย ได้นะครับน่าจะไม่งงนะครับ แล้วก็ซ้ำมา จนจบ กลับมาห่มมันไหมแล้วกอดไว้คือกอดใจได้บ่ ได้บ่เราลงคอร์ด G ตรงคำว่าได้แล้วก็เรามาขั้นด้วยคอร์ด D แล้วก็เรากลับไปซ้ำหน้าหนาวปีนี้อีกครั้งหนึ่งอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค น่าจะได้นะครับ ในการตีคอร์ดหน้าหนาวปีนี้ โดยปกติแล้วเพลงนี้ก็จะเล่นแบบแบบเกาไว้นะครับ แต่เกาผมไม่ค่อยถนัด ผมเกาได้อยู่แต่ว่าผม เกาแต่ละที มันจะไม่ซ้ำในเส้นเดิมนะครับ เพราะผมจะมั่วๆเอา แนมขึ้นเบิ่งทั้งฟ้า คือว่างเปล่าบ่มีหยัง คือเป็น คือจังตอนที่เฮาอยู่นำกัน เหลียวเบิ่งรอบๆข้าง คือบ่สวยงามคือจังมือนั้น บ่เป็น คือจังฝัน เมื่อครั้งที่เธออยู่ข้างกัน มันก็จะประมาณนี้ครับเวลาผมเกา มัน แล้วพอผมกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งมันก็จะไม่ตรงเส้นเดิมแล้ว เพราะผมไม่รู้ว่า ตอนที่ผมเล่นไปมัน ไปลงเส้นไหนมั่ง อาศัยจับจังหวะมากกว่านะครับ โอเคคลิปเต็ม ก็กดที่ลิงก์ ที่คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรต่อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย